คุณผู้ชมไปดูการเดินทางไปที่จังหวัดตรังกันหน่อยค่ะ หลังจากที่มีดราม่าก่อนหน้านี้ที่มีคนบ่นในโลกออนไลน์นะคะ ว่าจองตั๋วเดินทางไปจังหวัดตรังเนี่ยแพงจริง ๆ เลย ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่สนามบินตรังปรากฏว่าการเดินทางยังคงเป็นไปอย่างปกตินะคะ ไปสอบถามผู้โดยสารก็บอกว่าราคาตั๋วที่เขาพอจะซื้อได้ที่จะเข้าถึงได้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทต่อเที่ยวค่ะ ที่สนามบินตรังก็พบว่ายังคงมีผู้โดยสารไปใช้บริการตามปกตินะคะ แล้วก็พบว่าบางส่วนเป็นผู้โดยสารที่เปลี่ยนการเดินทางจากรถไฟแล้วก็รถทัวร์ไปใช้บริการเครื่องบิน เนื่องจากเส้นทางขึ้นลงกรุงเทพภาคใต้ยังประสบปัญหาน้ำท่วมค่ะ บางคนบอกว่าราคาตั๋วเครื่องบินค่อนข้างจะแพงเพราะว่าจองฉุกเฉิน แต่ว่าก็มีความจำเป็น ก็ต้องยอมจ่ายนะคะ แต่ว่าผู้โดยสารบางคนก็บอกว่าได้ตั๋วราคาถูก เนื่องจากเขารู้กำหนดการเดินทางล่วงหน้า จึงได้จองตั๋วเครื่องบินเอาไว้ก่อนนานนับเดือน ราคาที่บางท่านจองได้นี่คุณผู้ชมเมื่อวานที่ผู้สื่อข่าวไปคุยบอกว่าราคาได้1,000 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าคนที่จองในระยะกระชั้นชิดหรือว่าฉุกเฉินเนี่ยต้องจ่ายค่าตั๋วก็สูงขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ราคากว่า 3,000 บาทบางคนบอกว่าราคานี้แพงกว่าเส้นทางกรุงเทพหาดใหญ่ที่ราคา 2,000 กว่าบาทเท่านั้น แต่ก็ทราบมาตั๋วเดินทางช่วงปีใหม่ยังมีราคาแพงไปกว่านี้อีกค่ะ
ก็จองล่วงหน้า1 เดือนนะคะก็ไปกลับประมาณ3,000กว่าบาท
แล้ว อ๋อถ้าจองล่วงหน้า1 เดือนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปกติถ้าเราเดินทางเราจะจองล่วงหน้าอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เดินทางบ่อย
ก็รู้แผนอยู่แล้วอะค่ะว่าเราจะไปวันไหนแต่ถ้าสมมุติว่ากระชั้นชิดแบบนี้ก็ราคาตั๋วจะแพงหน่อยอะค่ะ
อืม
ผู้โดยสารท่านหนึ่งบอกนะคะว่าจองตั๋วฉุกเฉินเพราะว่าต้องการเดินทางไปประชุมที่กรุงเทพเนื่องจากวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมา พยายามจะเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวจากจังหวัดตรังเข้ากรุงเทพแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าไปต่อไม่ได้จริงๆไปได้แค่อำเภอสวีชุมพรต้องขับรถกลับบ้าน
ครับ
เนื่องจากน้ำยังท่วมเส้นทางอยู่ก็เลยรีบจองตั๋วเครื่องบินเพื่อเดินทางก็ได้ราคา 3,000 กว่าบาท ซึ่งถือว่ายังแพงนะคะ แต่ก็อยู่ในราคาที่พอรับได้ค่ะ
3,000 กว่าบาทค่ะ
แพงไหม3,000
ก็ คิดว่าก็ราคาสูงนะคะ แต่ก็ยังรับได้อยู่ค่ะ สำหรับกรณีฉุกเฉินนะคะ
เออฉุกเฉินอืมค่ะแล้วปกติจริงๆไปถึงชุมพรแล้วเหรอคะถึงนั้นกลับมา
ค่ะไปติดอยู่ที่สวีค่ะ
อ๋อ
ต่อไม่ได้
ก็เลยต้องเดินเนี่ยคนก็เลยเยอะ
ค่ะ เมื่อคืนก็เลยกลับตีรถกลับมา แล้วก็จองตั๋วให้น้องจองตั๋วให้ค่ะ
ค่ะ
ได้ยังโชคดีมีตั๋ว
เจ้าหน้าที่สนามบินตรังยืนยันนะคะว่าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์จนถึงวันจันทร์ทุกเที่ยวบินผู้โดยสารทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกค่อนข้างหนาแน่นนะคะ เพราะว่าการเดินทางด้วยรถยนต์แล้วก็รถไฟไปที่กรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะขึ้นมากรุงเทพเนี่ยยังคงมีปัญหาอยู่นะคะ
ครับ